หนึ่งเหตุผลที่อยากลองร่วมแข่งขัน
เลิฟมี เลิฟมายแฟมิลี่ ผมห่วงใยคุณ
สวัสดีครับ ผมนายวิรวัฒน์เสือสานนะครับ ชื่อเล่นชื่อโบ๊ท อายุ 26 ปีนะครับ เป็นวิศวกรอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยได้เป็นอิสระได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ โดยไลฟ์สไตล์ช่วงนั้นก็จะเน้นไปที่เราทำกิจกรรม หลังจากนั้นเมื่อเรียนจบก็ได้เข้ามาสู่การทำงาน ผมก็พบว่าไลฟ์สไตล์การทำงานเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปจากการที่เราเรียนในช่วงมหาวิทยาลัย เพราะว่างานที่เราทำงานที่มันหนัก ผมเนี่ยต้องทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ เราโตขึ้น เราต้องพบเจอผู้คนมากยิ่งขึ้น ก็เลยเอาเวลาที่เราพอมีนะครับ มาดูแลตัวเอง ซึ่งสิ่งที่ผมทำก็คือเป็นการทำสีผมนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ง่าย หลังจากที่ผมเนี่ยครับได้ทำสีผมมาก็รู้สึกว่าตัวเองดูดีขึ้น มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น แต่ว่าพอทำไปสักระยะหนึ่งก็พบปัญหาที่เราไม่คาดคิดตามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาผมชี้ฟู ผมเสีย สีนะครับ จากเดิมสีผมที่เราต้องการก็เปลี่ยนเป็นสีด่างจากเดิม ทำให้เราเนี่ยขาดความมั่นใจในตัวเอง ผมก็เลยหาวิธีการที่จะรักษาแล้วก็ฟื้นฟูบำรุงเส้นผมตัวเอง แต่ว่าจากที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่จะเอาไปใช้ทำอย่างอื่นเนี่ยก็มีน้อย เพราะว่างานที่เราทำเนี่ยก็หนักอยู่แล้ว เราจะเอาเวลาไปเข้าสปา เข้าทำทรีทเมนต์ที่ร้านก็ไม่มีเวลาเข้าไปทำนะครับ ผมก็เลยหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ทางโซเชียลมีเดียผลิตภัณฑ์ที่สามารถมาบำรุงเส้นผมเราได้ ซึ่งก็ไปเจอไม่ว่าจะเป็นแชมพู ครีมบำรุงต่างๆ ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาทดลองใช้นะครับ แต่ก็พบว่าสิ่งเหล่านั้นก็ยังไม่ค่อยตอบโจทย์ของปัญหาที่เราพบเจอสักเท่าไหร่นะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีน้องทักเข้ามาว่าทางเราเนี่ยสนใจเข้าร่วมโครงการเกี่ยวกับการบำรุงเส้นผมตัวนี้ไหม ซึ่งตอนแรกผมก็ยังไม่ได้มีความสนใจเข้าร่วมครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่น้องแนะนำมาเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไร จะสามารถแก้ปัญหาเส้นผมเราได้ไหม ผมก็ได้รับข้อมูลมาเบื้องต้น แต่ว่าผมก็นำข้อมูลเหล่านั้นครับไปค้นหาต่อทางแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งพอไปค้นหาเนี่ยก็พบว่าผลิตภัณฑ์ที่น้องแนะนำมาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือ เพราะว่ามีรางวัลการันตีมากมาย มีพรีเซนเตอร์เป็นดารา ซึ่งผมก็คิดว่าอาจจะสามารถแก้ปัญหาที่ผมพบเจอได้ ก็เลยตกลงตอบน้องเขาไปว่าจะเข้าร่วมโครงการนี้ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่น้องแนะนำเนี่ยอาจจะแก้ปัญหาของเส้นผมที่ผมพบเจออยู่ได้ครับ